ถ้าคุณสืบยังอยู่แกก็เกษียณพอดีเลยนะครับปีนี้ ผมเปรียบเทียบ กับสายผมถนัดกันแล้วกัน นักกีตาร์คนหนึ่งเก่งมากเลยชื่อจิมมี่เฮนริกส์ เขาเป็นนักกีตาร์ไฟฟ้า เขาได้เล่นกีตาร์แล้วก็ได้สร้างงานเอาไว้3อัลบั้ม3อัลบั้มของเฮนริกส์เนี่ย ถึงวันนี้คนยังกล่าวถึงอยู่เสมอเลย นักกีตาร์ดังๆรุ่นใหม่สมมติสตีฟไวบอกเฮ้ยเฮนริกทำได้ยังไงเนี่ยตั้งแต่เมื่อ30กว่าปีมาแล้ว มันเหมือนกับสิ่งที่จิมมี่เฮนริกส์ทำเอาไว้เนี่ยได้ทำให้นักกีตาร์รุ่นหลังเอามาคิดค้นสร้างงานที่แบบอีกมากมายมาเต็มไปหมดเลย เรามานั่งนึกถ้าสมมติเฮนริกส์ไม่ตาย เฮนริกยังอยู่จะเกิดอะไรขึ้น อาจจะเป็นนักกีตาร์อายุ60ที่แบบ ทำงาน จืดกว่าเดิมก็ได้ อาจจะกลายเป็นนักกีตาร์ที่แบบหลุดเข้าไปสู่แบบธุรกิจ การค้าอะไรก็ได้ ของบางอย่างบางทีมันเหมือนฟ้ากำหนดแบบนั้น การที่สืบ นาคะเสถียรตายเมื่อ20 ปีที่แล้วมันทำให้เกิดเหตุการณ์จนมาถึงวันนี้ทำให้เสือออกลูกหลายตัวอย่างที่ หม่อมเชนอย่างที่คุณวิทยาได้พูดเอาไว้เพราะฉะนั้นอะไรแบบนี้มันเป็นสิ่งที่เราเอามาพูดถ้าไม่ได้เพราะมันเกิดไปแล้วแล้วมันเกิดอย่างนั้นคำที่พูดว่าถ้าคุณสืบยังอยู่มันจะเป็นยังไง มันเป็นสิ่งที่ผมว่า นึกไปก็เปล่าประโยชน์ เหมือนถ้าเฮนริกซ์ยังอยู่อย่างเงี้ยเคยมีคนพยายามวาดภาพเฮนริกซ์ถ้ายังอยู่จะเป็นยังไงมีคนพยายามทำดนตรีแบบถ้าเฮนริกซ์ยังอยู่ดนตรีจะออกเป็นยังไงแล้วมัน ไม่ได้ ในขณะที่ทุกคนยังนึกถึงเฮนริกซ์แล้วเขาคือนักกีตาร์ไฟฟ้าที่ได้สร้างสิ่งที่มหัศจรรย์เอาไว้ก็เหมือนกับที่สืบ นาคะเสถียรได้สร้างสิ่งที่ มหัศจรรย์และก็ทรงคุณค่าที่สุด ต่อการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อม ครับ
ผมคิดว่าถ้าพี่สืบยังอยู่ในเวลานี้ วันนี้อาจจะมีผู้ชายสูงวัยตัวสูงๆใส่แว่นตาคนหนึ่งมานั่งอยู่ตรงนี้ แล้วก็ฉายสไลด์ให้ดู ว่า เมื่อ 20 ปีที่แล้ว เราเคยมีสัตว์ป่าที่ผมฉายให้ดูตอนนี้อยู่ครับ
บอกแล้วครับเขาเป็นนักเขียนที่ได้ซีไรต์แน่นอน ถ้าคุณสืบอยู่นะครับผมคิดว่า แกคงลาออกจากราชการ แล้วนะฮะแล้วแกคง เป็นอาจารย์มหาลัย นะครับเพราะว่า ส่วนหนึ่งเนี่ยแกชอบงานวิชาการมากนะฮะแล้วแกก็รู้สึกว่าถ้าระบบราชการเนี่ยไม่สามารถทำให้แกทำสิ่งที่แกฝันได้เนี่ย แกก็คงเป็นอาจารย์อยู่ที่คณะ วนศาสตร์ เกษตรหรือไม่ก็อยู่ที่คณะวิทยาศาสตร์สาขาสัตว์ป่า มหาวิทยาลัยมหิดลนะฮะแล้วก็ คงเกษียณไป นะครับ ผมอยากย้อนกลับไปตอนที่ผมไป ไป งานของคุณสืบที่1 กันยายนนะครับผมก็วันที่31 สิงหาเนี่ยผมก็เดิน ไปที่บ้านพักแก แล้วก็เดินไปที่ร้านกาแฟมันจะเป็นเขาเรียกกันเป็นเพิงนะครับที่แกนั่งกินเหล้า ก่อนที่แกจะยิงตัวตายผมก็เดินตามไปตรงนั้นแล้วก็ เดินมาที่บ้านพักก็เหมือนเงียบๆแล้วก็นั่งเงียบๆก็นึกถึงเหตุการณ์เมื่อ20 ปีก่อนว่า คนที่มันคิดจะ เตรียมตัวและยิงตัวตายเนี่ยมัน คงคิดเยอะมากนะมันไม่ใช่แบบคือแน่นอนแกไม่ใช่แบบว่ามาปุ๊บแล้วแกก็ยิงแกคือแกคงไตร่ตรองแล้วใคร่ครวญเยอะมากว่า พอละ คือแกคงไม่รู้หรอกนะครับว่า เสียงปืนนัดนั้นเนี่ยมันจะทำให้เกิดอะไรขึ้นแต่แกคงรู้เพียงแต่ว่าแกไม่รู้จะทำอะไรแล้ว คุณสืบเนี่ยเป็นตัวอย่างของคนที่ทำหน้าที่ อย่างเต็มที่นะครับผมคิดว่าคุณสืบเป็นคนที่แกมีความ หน้าที่แกคือ เขาถูกจ้างมาให้ดูแลป่าแล้วแกทำหน้าที่สุดแล้วเนี่ยแกทำไม่ได้ แกรู้สึกว่าแกทำตลอด24 ชั่วโมงแกทำเยอะมากครับ ตอนที่แกอยู่ห้วยขาแข้งเนี่ยแกผอมมากเลยนะเพราะว่า แก จับไม้ นะครับกลางคืนก็ไม่ได้นอนนะครับไปตามเนี่ยเคยเห็นวิดีโอของโจยบางจากไหมตามเขาไปจับไม้ของตำรวจ นะฮะกลางวันเนี่ยแกก็ขับรถ แกก็รถโฟล์คแวเรียน อายุ30 ปีนะขับไปตามรอบโรงเรียนในห้วยขาแข้งนะแล้วก็เอาสไลด์อย่างเงี้ยไปฉายให้เด็กดูนะฮะแกก็ทำแล้วก็ประชุมชาวบ้านทำทุกอย่าง ก็ทำทุกอย่างครับเดี๋ยวนายเรียกเข้ากรุงเทพแล้วก็ขับรถโฟล์คเก่าๆ400 กว่าโลเข้าไป นายเรียกพบด่วนก็ขับออกมาขับเข้าไป ผมเคยเจอแกก่อนเดือนนึงก่อนตายเนี่ยแกผอมโซมากสูบบุหรี่จัด โอ้ผมก็บอกพี่สืบโอ้พี่สืบทำไมเครียดนะวะบอกให้มาช่วยหน่อยวะไม่ไหววะไอ้เราก็ไม่รู้ไอ้ไม่ไหวคืออะไรนะฮะแต่เมื่อมองย้อนกลับไปเนี่ยสิ่งที่พี่สืบทำเนี่ยผมมานั่งคิดนะฮะคือแกได้ทำหน้าที่ถึงที่สุดแล้วแล้วแกรู้สึกว่ามันยังไม่สมบูรณ์ แกก็รู้สึกว่าก็ต้องแบบนี้ นะฮะ ถ้าเกิดว่าคนไทยหรือว่าคนที่มีหน้าที่รับผิดชอบนะครับได้ทำหน้าที่สมบูรณ์หมดทุกคนเนี่ย แกก็คงไม่ยิงตัวตายหรอกนะเพียงแต่ว่าคนที่เหลืออยู่เนี่ยไม่ได้ทำหน้าที่สมบูรณ์แกก็รู้สึกว่า ไม่รู้ทำยังไงก็เลย ตั้งใจที่จะทำอย่างนี้เพื่อจะบอกให้คน รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นซึ่งมันก็เรื่องจริงนะผมเนี่ยนะ หลังจากที่แกยิงตัวตายไป2 อาทิตย์ ผมก็ไปที่ห้วยขาแข้ง วันนั้นก็มีเจ้าหน้าที่ป่าไม้ระดับสูงข้าราชการผู้ว่าทหารตำรวจนายอำเภอตำรวจ 200-300 คนเนี่ย เรียกมาที่ประชุมที่ห้วยขาแข้งประชุมก็จะวางแผนในการดูแลป้องกันป่า ห้วยขาแข้งยังไง ซึ่งผมก็เชื่อว่าถ้ากระสุนนั้นไม่เกิดขึ้นเนี่ยนะ คนเหล่านี้มันก็ไม่เดินทางมาที่นี่หรอกนะครับนั่นกระสุนนัดนั้นมันดังจริงๆนะฮะ แล้วคุณสืบก็รอวันนี้มาต้องนานแล้ว แต่รอที่ ตอนที่แกมีชีวิตอยู่แกรอแกก็ไม่เห็นมาแกก็เลยต้องใช้กระสุนนัดนั้นเนี่ย ทำให้เกิดสิ่งเหล่านี้เกิดขึ้นนะฮะงั้นผมคิดว่า อย่างที่ พี่ซันบอกนะครับ แกเป็นตำนานเลยจริงๆนะฮะคือถ้าเกิดแกอยู่ทุกวันนี้ก็เป็นแค่การเกษียณอายุก็จะมานั่งดูว่า นะฮะแต่ว่ามันก็คงก็เป็น สิ่งที่แกทำทุกวันนี้ผมคิดว่ามันสิ่งความตายของแกเนี่ยมันมีค่ามาก นะครับแล้วเราก็ไม่สามารถที่จะ ถอยกลับไปได้แล้วเพียงแต่ว่าเราจะเดินหน้าอย่างไรต่อนะครับว่าในการดูแลรักษาผืนป่าทั้งประเทศครับ มีใครจะเชิญอะไรครับมีใครอยากจะถามอะไรไหมครับ ผมคิดว่าในนี้อาจจะมีหลายๆท่านที่เคยรู้จักคุณสืบนะครับแล้วก็ อยากจะเล่าอะไรฟังก็ยินดีเลยนะครับและถือว่าเป็นการแลกเปลี่ยนประสบการณ์กันนะครับ